ดูดวงชาวราศีพิจิก ดวงนี้ดุสุดๆ ดุแบบนี้มาหลายชาติ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ดวงนี้ขอทำนายว่าจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทอง ท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม และให้พิเชษตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา ให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอ ได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเทมเรนนักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน กล้าที่จะมุ่งมั่นส่งมอบเหรียญทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลพระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งความประสมเร็จ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอ สิ่งต่างๆที่ได้เจอก็คือ partner ที่ดีได้เจอคนที่ใช่คนที่มีบุญกุศลวาสนา ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้น การที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ท่านอาจจะได้ค้นพบได้เจอกับใครบางคนเข้ามาประดิษฐ์ประดอยเลียแข้งเลียขา เอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษสามเหรียญตกตำแหน่งในโชคชะตาดวงชะตานี้อัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน นกน้อยจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด มีดดาบก็มาปักตรงกลางใจตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย แต่ให้ประเพณบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค นกน้อยจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ให้ท่านรื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน อัศวินขี่ม้าถือเหรียญทองนำพาซึ่งความประสมเร็จ โชคลาภแก้วแหวนเงินทองนำพาซึ่งความประสมเร็จนะผมมีดดาบปักเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นในเจอในสิ่งที่ใช่ ด้วยบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ตั้งมั่นจัดหนักจะเต็มพระราชาแห่งเหรียญนำพาซึ่งความประสมเร็จ มีดดาบปัก นะผมเต็มหลังกระวนกระวายมีดดาบล้อมรอบ ให้ท่านสังเกตในโชคชะตาดวงนี้ดวงดุสุดๆนับดุแบบนี้มาหลายชาติแล้ว คนที่เข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาจะพังพินาศเป็นไปได้ด้วยดีมันจะเกิดขึ้นอย่างทันทีทันใด นะผมท่านจะได้ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะตั้งมั่นมีเกณฑ์ชะตาที่จะต้องยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี The Star ส่องแสงบนจันทราเทน้ำสู่ธรณีให้ท่านวางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคต The Death บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตอง การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรนะผมดวงนี้ตกตำแหน่งม้าพยอง นะผมด้วยบุญกุศลวาสนามีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวนะผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทอง ชะตาชีวิตยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา นะผม The Sun บังเกิดปักธงรอนะผมดวงชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ นะผมปัญหาต่างๆต้องรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาตกตำแหน่งเอเมอรัล ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งชาลอต นะผมให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากทวยเทพเทพเทวดาฟ้าดินจะดลบันดาลให้แก่ท่านเอง ตกตำแหน่ง The Magician บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ให้ท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง ดวงชะตาของท่านชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย การปฏิบัติดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีท่านจะได้รื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย10เหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มนะผม2เหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะบังเกิดขึ้น ความประสบความสำเร็จ นะผมเพราะฉะนั้นขอทำนายว่าดวงนี้ดวงดุก็จริงแต่ว่ามีเมตตากรุณาให้กับผู้คนเยอะแยะมากมาย ครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูหมอซันได้ท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาราศีพิจิกประจำเดือน เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายสำหรับชาวราศีพิจิก ดวงดาวบ่งชี้ว่า คุณจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ ที่ไม่คาดคิด และต้องปรับตัวอย่างรวดเร็ว แต่ด้วยความมุ่งมั่นและไหวพริบที่เฉียบคมคุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี เดือนนี้จะเป็นโอกาสอันดีในการพัฒนาตนเอง และเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการงานและชีวิตส่วนตัวของคุณในระยะยาวความสัมพันธ์กับผู้อื่น อาจมีความตึงเครียดบ้างแต่หากคุณรู้จัก ใช้ทักษะการสื่อสารและความเห็นอกเห็นใจก็จะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ ในด้านการเงินแม้จะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นแต่ก็จะมีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มเติมเช่นกันสำหรับคนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้อาจต้องทุ่มเทกับการเรียนมากขึ้น แต่ความพยายามของคุณจะส่งผลดีในระยะยาว ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีพิจิกจะพบกับความท้าทายใหม่ๆ ในที่ทำงาน อาจมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างองค์กร หรือนโยบายการทำงานที่ส่งผลกระทบต่อคุณโดยตรงในช่วงแรกคุณอาจรู้สึกสับสน และไม่แน่ใจว่าควรรับมืออย่างไรแต่นี่คือโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถและความยืดหยุ่นของคุณ ตัวอย่างเช่นคุณอาจได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์ใหม่ ที่แตกต่างจากงานที่คุณเคยทำมาก่อน ในตอนแรกคุณอาจรู้สึกกังวลและไม่มั่นใจแต่หากคุณเปิดใจเรียนรู้และขอคำแนะนำจากเพื่อนร่วมงานที่มีประสบการณ์คุณจะสามารถจัดการกับงานนี้ได้อย่างดีเยี่ยมความสำเร็จนี้จะเป็นการพิสูจน์ความสามารถของคุณและอาจนำไปสู่โอกาสก้าวหน้าในอนาคต อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความขัดแย้งเกิดขึ้น กับเพื่อนร่วมงาน หรือหัวหน้างาน เนื่องจากความเห็นที่แตกต่างกันในการทำงานคุณควรใช้ทักษะการสื่อสารและการเจรจาต่อรองเพื่อหาทางออกที่ทุกฝ่ายพอใจการแสดงความเห็นอกเห็นใจและเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น จะช่วยให้สถานการณ์คลี่คลายลงได้ ในช่วงปลายเดือนคุณจะได้รับโอกาสในการพัฒนาทักษะใหม่ๆที่จำเป็นสำหรับการทำงานในอนาคต เช่นการเข้าร่วมอบรมเกี่ยวกับเทคโนโลยีล่าสุด ในอุตสาหกรรมของคุณหรือการเรียนรู้ทักษะการบริหารจัดการโครงการแม้ว่าการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอาจทำให้คุณรู้สึกอึดอัดในตอนแรกแต่ความรู้และทักษะเหล่านี้ จะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อความก้าวหน้าใน อาชีพของคุณในระยะยาว ด้านการเงิน ในเดือนนี้ชาวราศีพิจิกจะพบกับความท้าทายทางการเงินแต่ก็มีโอกาสที่ดีเช่นกันในช่วงต้นเดือนคุณอาจต้องเผชิญกับค่าใช้จ่าย ที่ไม่คาดคิดเช่นการซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ที่เสียกระทันหัน หรือค่ารักษาพยาบาลสำหรับสมาชิกในครอบครัวสถานการณ์นี้อาจทำให้คุณรู้สึกกังวลและเครียดแต่ด้วยการวางแผนการเงินที่รอบคอบคุณจะสามารถจัดการกับปัญหานี้ได้ ตัวอย่างเช่นคุณอาจต้องใช้เงินเก็บบางส่วน เพื่อจ่ายค่าซ่อมรถที่เสียกระทันหันแต่แทนที่จะรู้สึกท้อแท้คุณควรมองว่านี่เป็นโอกาสในการทบทวน และปรับปรุงแผนการเงินของคุณคุณอาจเริ่มจัดทำงบประมาณที่เข้มงวดมากขึ้น ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกและวางแผนสร้างเงินสำรองฉุกเฉินให้มากขึ้นในอนาคต ในช่วงกลางเดือนดวงดาวบ่งชี้ว่าคุณจะมีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มเติมอาจเป็นโครงการพิเศษ ในที่ทำงานงานฟรีแลนซ์ หรือโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆแม้ว่าคุณอาจรู้สึกลังเลที่จะรับงานเพิ่มแต่นี่เป็นโอกาสที่ดีในการเสริมสร้างความมั่นคงทางการเงินของคุณ ตัวอย่างเช่นคุณอาจได้รับข้อเสนอให้สอนออนไลน์ในวันหยุดสุดสัปดาห์แม้ว่าจะต้องสละเวลาพักผ่อน แต่รายได้เพิ่มเติมนี้จะช่วยให้คุณสามารถชำระหนี้ได้เร็วขึ้น หรือเพิ่มเงินออมได้มากขึ้น ในช่วงปลายเดือนคุณควรให้ความสำคัญกับการวางแผนการเงินระยะยาวอาจเป็นเวลาที่เหมาะสม ในการพิจารณาการลงทุนใหม่ๆ หรือปรับปรุงแผนการออมเพื่อเกษียณอายุการปรึกษากับที่ปรึกษาทางการเงินอาจ เป็นประโยชน์ในการวางกลยุทธ์ทางการเงินที่เหมาะสมกับเป้าหมายระยะยาวของคุณ ด้านการศึกษา สำหรับชาวราศีพิจิกที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความท้าทาย และการเติบโตทางวิชาการคุณอาจพบว่าตารางเรียนและภาระงานมีความเข้มข้นมากขึ้น ทำให้คุณรู้สึกกดดันและเครียดแต่นี่คือโอกาสที่ดีในการพัฒนาทักษะการจัดการเวลาและความรับผิดชอบของคุณ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับมอบหมายโครงงาน หรือการบ้านที่ยากและซับซ้อนกว่าปกติแทนที่จะรู้สึกท้อแท้คุณควรมองว่านี่เป็นโอกาสในการแสดงความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของคุณ ตัวอย่างเช่นหากคุณได้รับมอบหมายให้ทำโครงงานวิจัยในหัวข้อที่คุณไม่คุ้นเคยแทนที่จะหลีกเลี่ยงหรือผลัดวันประกันพรุ่งคุณควรเริ่มต้นด้วยการวางแผนอย่างระบบครอบแบ่งงานออกเป็นส่วนย่อยๆและกำหนดเวลาสำหรับแต่ละส่วนการใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบใหม่ๆเช่นการทำแผนผังความคิดหรือการใช้แอปพลิเคชันจัดการเวลาอาจช่วยให้คุณจัดการกับงานที่ยากนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในช่วงกลางเดือนคุณอาจพบว่าตัวเองกำลังเผชิญกับความท้าทาย ในการทำงานกลุ่มอาจมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมทีมเกี่ยวกับวิธีการทำงานหรือการแบ่งหน้าที่นี่เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีม และการสื่อสารของคุณ ตัวอย่างเช่นหากมีความเห็นที่แตกต่างกันในทีมคุณอาจเป็นคนริเริ่มการประชุมเพื่อหารือ และหาทางออกร่วมกันการแสดงความเป็นผู้นำ ในสถานการณ์เช่นนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยให้งานสำเร็จลุล่วงแต่ยังเป็นการพัฒนาทักษะที่สำคัญสำหรับอนาคตของคุณด้วย ในช่วงปลายเดือนคุณอาจพบว่าตัวเองกำลังเตรียมตัวสำหรับการสอบหรือการนำเสนอที่สำคัญแม้ว่าคุณอาจรู้สึกกังวลและกดดันแต่นี่เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความรู้และความสามารถที่คุณได้สั่งสมมา